ดาบมังกรหยกปี 2019 ตอนที่ 17 เมื่อจิวจี้เยียกได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเตียบอกกี้แล้ว นางจะทำอย่างไรต่อไป ไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ จิวจี้เยียกนางได้รับบาดเจ็บจากการปีนหน้าผาขึ้นไปเก็บสมุนไพรเพื่อรักษาศิษย์พี่แจเฮียง เตียบอกกี้จึงได้พานางไปนั่งพักเพื่อช่วยดูอาการ เขานวดบริเวณขาและเท้าของนางที่ได้รับบาดเจ็บ นางถามเขาว่าขาของเขานั้นหายดีแล้ว แต่แกล้งทำแบบนี้เขาหลอกพวกนางทำไมกัน เตียบอกกี้บอกว่าการที่เขายังไม่ได้บอกใคร ว่าขาเขาหายแล้วนั้น เพราะเขากลัวว่าทุกคนจะหวาดระแวง แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนาง นางนั้นก็เข้าใจและถามเรื่องพิษเย็นในร่างกายของเขา เขาจึงได้เล่าแค่เพียงว่าฝึกกำลังภายในจนขับพิษเย็นได้ แต่ยังไม่ได้บอกเรื่องการฝึกคัมภีร์เก้าเอียง เตียบอกกี้สงสัยเรื่องที่นางนั้นไปอยู่สำนักงอไบนั่นก็เป็นเพราะสำนักบูตึงมีแต่ผู้ชาย อาจารย์ปู่เตียซัมฮงจึงได้พานางไปฝากฝังไว้กับแม่ชีมิกจอนางมีเรื่องอยากจะถามเขามากมาย แต่ก็ยังไม่ได้ถามอะไรมาก ในตอนนี้นางเริ่มเป็นห่วงศิษย์พี่แจ๋เฮียงที่รอสมุนไพรเพื่อถอนพิษอยู่ ทั้งสองคนจึงรีบพากันกลับไปหาอาจารย์และศิษย์พี่ของนาง เตียบอกกี้อาสาให้นางขี่หลัง เพราะตอนนี้ขานางเจ็บอยู่ นางจึงยอม เพราะต้องการจะรีบไปช่วยศิษย์พี่ของนางเมื่อใกล้ถึงจิวจี้เยียกจึงขอเดินเอง เพราะกลัวว่าอาจารย์จะสงสัย ส่วนเตียบอกกี้นั้นก็ทำเป็นขาเจ็บเหมือนเดิม เขานั้นมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกนาง ว่าหากช่วยศิษย์พี่ของนางสำเร็จแล้ว เขาจะพาตูยีหนีไปด้วย เพราะเขานั้นไม่อยากไปที่ดอยเจ็ดจรัสกับพวกนาง เขาชวนนางไปด้วย เพราะกลัวว่าอาจารย์ของนางจะทำร้ายนางหากรู้ความจริง แต่นางนั้นกลับพูดบ่ายเบี่ยงไป ซึ่งนางนั้นก็ไม่ได้ต้องการจะไปกับเขา นางมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลืออาจารย์ของนางอย่างมุ่งมั่น และอวยพรให้เขาโชคดี ซึ่งนางขอโทษที่ลากเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พอมาถึงที่พักศิษย์พี่ของนางได้รับสมุนไพรไปปรุงยาเพื่อรักษาศิษย์พี่แจ่เฮียง หากช้าเกินไปกว่านี้อาจจะไม่ทันการ เพราะตอนนี้รอยแดงที่แผลเริ่มกลับมาอีกแล้ว แต่การรักษาก็เป็นไปได้ด้วยดี แจ่เฮียงปลอดภัย แม่ชีมิกจ้อจึงให้อภัยกับเรื่องราวที่ผ่านมา เพราะถือว่าทั้งสองคนได้ช่วยชีวิตศิษย์ของงอไบให้ปลอดภัย ตกดึกคืนนั้นในช่วงที่ทุกคนหลับ ตูยีนางได้ชวนให้เตียบอกกี้หนีไปในตอนนี้เลย เพราะดูแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เตียบอกกี้ลังเลเล็กน้อย แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะไปกับนาง ในตอนที่จะหนีไปนั้น ก็มีเงาลึกลับผ่านไปผ่านมาทำให้ทุกคนที่นอนหลับอยู่นั้นได้ตื่นขึ้น และแม่ชีมิกจ้อนางได้ออกมาสั่งการให้ทุกคนอยู่เฝ้าเวรยามทั้งคืน เพราะเงาลึกลับที่ผ่านไปผ่านมานั้น จะมาเพื่อทำลายขวัญและกำลังใจของพวกนาง ทุกคนตอบรับคำสั่งของอาจารย์ เตียบอกกี้และตูยีจึงไม่มีโอกาสที่จะแอบหนี รุ่งเช้าศิษย์ในสำนักแจฮือถูกก่อกวนจากเงาลึกลับเมื่อคืนนี้ โดยนางถูกวาดรูปค้างคาวไว้บนใบหน้าของนาง ตอนนี้ทุกคนนั้นเริ่มขวัญเสียแล้ว แต่อาจารย์ของพวกนางต้องเรียกสติกลับมา และให้ทุกคนรีบออกเดินทางทันที โดยอาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นคนของพรรคเม้งกาที่ออกมาก่อกวน ตูยีรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก แต่เตียบอกกี้นั้นยังรู้สึกเป็นกังวล ทุกคนเริ่มออกเดินทาง จิวจี้เยียกนางเป็นห่วงเตียบอกกี้จึงได้มาบอกให้พวกเขาเร่งเดิน เพราะอาจจะมีคนของพรรคเม้งกาซ่อนตัวอยู่ มีความเป็นไปได้ในเรื่องของการโดนดักทำร้าย ตูยีนางสังเกตเห็นว่าจิวจี้เยียกนั้นปฏิบัติตัวกับเตียบอกกี้ดีเกินไป นางจึงได้แอบแซวเตียบอกกี้ไป ตูยีนางรู้สึกสนุกและอยากเห็นยอดฝีมือเม้งกามาต่อสู้กับสำนักงอไบแต่เขานั้นยังกังวลเรื่องยอดฝีมือของเม้งกาที่ออกมาก่อกวนคนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำและเป็นห่วงว่าจิวจี้เยียกจะถูกทำร้ายโดยยอดฝีมือเม้งกาตกเย็นเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วแม่ชีมิกจอได้สั่งการให้ศิษย์สำนักงอไบเฝ้าเวรยามจิวจี้เยียกนางอาสาที่จะเฝ้าเวรให้เองและให้ศิษย์พี่ของนางไปพักผ่อนเตียบอกกี้เขานั้นยังมีความกังวลอยู่รุ่งเช้าเมื่อทุกคนตื่นขึ้นได้พบว่ามีใครบางคนห้อยหัวอยู่ที่เสาไม้กลางที่พักหากไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นเพราะเขานั้นแอบอยู่ในผ้าคลุมของเขาแต่มีศิษย์ง้อไบคนหนึ่งได้สังเกตเห็นและนางก็ตกใจมากเมื่ออาจารย์ของพวกนางได้เห็นเข้าจึงบอกให้คนคนนั้นเปิดเผยตัวออกมาเต็งเมี่ยงกุลและแจเฮียงจึงได้รีบพุ่งเข้าใส่บุคคลคนนั้นเขาจึงได้เปิดเผยตัวและปล่อยค้างคาวออกมาใช้วิชาตัวเบาที่ร้ายกาจบินผ่านทุกคนไปได้วิชาตัวเบาของเขานั้นสูงส่งมากเหมือนกับบินอยู่บนอากาศได้เลยไม่ใช่แค่การกระโดดสูงธรรมดาแต่เป็นการบินเขานั้นได้จับตัวศิษย์ง้อไบไปหนึ่งคนนั่นก็คือแจ๋ฮืออาจารย์มิกจ้อซือไทเมื่อเห็นดังนั้นจึงรีบไปช่วยแจ๋ฮือจากการถูกจับตัวแต่ว่าวิชาตัวเบาของอาจารย์นั้นยังไม่สามารถเทียบเท่ากับชายคนนั้นได้เขานั้นลักพาตัวแจ๋ฮือหนีไปได้อาจารย์กลับมาสมทบกับศิษย์ในสำนักและแจ้งให้ศิษย์ทราบว่านางไม่สามารถช่วยแจ๋ฮือกลับมาได้นางให้คำสั่งว่าหากแจ๋ฮือเป็นอะไรไปนางนั้นจะทำลายดอยเจจรัสให้พังพินาศย่อยยับจนไม่เหลือซากในตอนนั้นเองชายลึกลับคนนั้นก็ได้พาแจ๋ฮือกลับมาส่งให้กับศิษย์อาจารย์งอไบแต่ว่าร่างนั้นก็เป็นเพียงร่างที่ไร้วิญญาณของนางเท่านั้นดูเหมือนว่าเขาจะดูดเลือดของนางออกไปและสังหารนางแล้วทุกคนเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอาจารย์มิกจอซือไทนางกล่าวโทษตัวเองที่พาลูกศิษย์มาตายในที่แบบนี้ทุกคนช่วยกันทำที่ฝังศพให้กับแจ๋ฮือแจ๋เฮียงได้ถามอาจารย์ของนางว่าชายลึกลับนั้นเป็นใครอาจารย์รู้จักคนคนนี้เป็นอย่างดีเขาคือค้างคาวปีกเขียวหนึ่งในผู้คุ้มกฎของเม้งกาซึ่งเขานั้นหายตัวไปจากยุทธภพนานมากแล้วจึงไม่แปลกที่ใครๆหลายคนจะไม่รู้จักอาจารย์จึงเล่าเรื่องราวของเม้งกาให้ทุกคนฟังว่าในตอนนี้เอียงเต็งทีประมุขพรรคหายสาบสูญไปทุกคนทุกฝ่ายต่างจับจ้องที่จะเป็นประมุขพรรคเม้งกาไม่ว่าจะเป็น4ผู้คุมกฎ5พเนจรรวมถึง5กองธงนางต้องการจะบุกเม้งกาตอนนี้โดยอาศัยตอนที่พรรคยังแตกแยกกันอยู่แต่ถ้าหากเม้งการวมตัวรวมใจกันได้แล้วนั้นก็จะเป็นการยากมากที่ฝ่ายธรรมะจะต่อสู้ได้อีกด้านหนึ่งเอี้ยเซียวและปุกหุยได้เดินทางมาสมทบกับพรรคเม้งกาที่ยอดดอยเจจรัสและในระหว่างทางนั้นก็ได้พบหญิงสาวนางหนึ่งนางนั้นมากับพ่อแม่ของนางแต่ว่าพ่อแม่ของนางนั้นได้ตายไปแล้วระหว่างเดินทางกลางทะเลทรายนี้ปุกหุยจึงขอร้องให้พ่อพาหญิงสาวไปด้วยกับนางเพราะนางสงสารหญิงสาวคนนี้เอี้ยเซียวจึงอนุญาตให้พานางไปด้วยได้ระหว่างทางที่พักกลางทะเลทรายแม่ชีมิกจ้อคิดถึงกีเฮียวพูศิษย์ที่นางเคยคาดหวังไว้ในอดีตจิวจี้เยียกนางได้เดินเข้าไปคุยกับอาจารย์ของนางอาจารย์จึงได้สั่งสอนว่าห้ามใจอ่อนกับพวกพรรคมารเพราะประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยได้หากเจอคนพรรคมารก็ต้องกำจัดให้สิ้นซากจิวจี้เยียกนางเชื่อฟังอาจารย์ของนางและรับรู้ถึงความตั้งใจของอาจารย์ของนางได้เป็นอย่างดี เมื่อออกเดินทางต่อสำนักง้อไบก็ได้พบเข้ากับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไล่ล่าจอมยุทธหกและซ่งแชจือซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนั้นมีจำนวนมากกว่าพวกเขาเข้าโจมตีจอมยุทธหกและซ่งแชจือแต่ดูเหมือนว่าจอมยุทธหกและซ่งแชจือนั้นจะมีวรยุทธ์ที่สูงส่งกว่าคนพวกนั้นสำนักง้อไบจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปช่วยเลยเพราะนอกจากจะมีฝีมือแล้วก็ยังเป็นการให้เกียรติกันในสนามรบอีกด้วยเมื่อจัดการศัตรูได้หมดจอมยุทธหกและซ่งแชจือก็ได้เข้ามาคารวะแม่ชีมิกจอพวกเขาเจรจากันเรื่องการต่อสู้กองกำลังของสำนักเม้งกาตูยีนางได้โอกาสจึงถามจอมยุทธหกว่าเตียบอกกี้ได้มากับเขาหรือไม่จอมยุทธหกได้ตอบนางไปว่าโชคร้ายที่เตียบอกกี้นั้นอายุสั้นเขาหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนและทุกคนก็คิดว่าร่างกายเขานั้นมีพิษเย็นติดตัวอยู่คงอยู่ได้อีกไม่นานเลยคิดว่าเขาคงจากโลกนี้ไปแล้วแม่ชีมิกจอได้บอกว่าทายาทมารแบบนั้นตายไปได้ก็ดีแล้วถึงพ่อเขาจะเป็นจอมยุทธห้าแห่งบูตึงแต่มีแม่เป็นพรรคมารก็ย่อมเป็นสายเลือดมารอยู่วันยังค่ำตูยีนางเพิ่งรู้ว่าเตียบอกกี้เป็นลูกของใครณดอยเจิดจรัสเอี้ยเซียวเดินทางมาถึงแล้วได้พบกับเจ้าค้างคาวปีกเขียวทั้งสองปะทะคารมกันเอี้ยเซียวได้บอกว่าเรื่องสำคัญในตอนนี้คือการป้องกันฐานที่มั่นยอดดอยเจิดจรัสของพรรคเม้งกาดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหาไม่ลงรอยกันแต่เอี้ยเซียวนั้นคิดแค่เพียงว่าจะให้ร่วมมือกันเพื่อปกป้องพรรคเม้งกาซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของพรรคเม้งกาแต่กระจายเป็นหลายฝ่ายเจ้าค้างคาวปีกเขียวกล่าวโทษว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เพราะเอี้ยเซียวที่เคยทำไว้ในอดีตแต่เอี้ยเซียวนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไรดูเหมือนว่าเขาจะยอมรับมันเอี้ยเซียวในระหว่างเดินอยู่ในพรรคเม้งกาก็ได้พบกับหญิงสาวที่เจออยู่กลางทะเลทรายนางนั้นทำตัวลับๆล่อๆเขาสงสัยว่านางจะเป็นไส้ศึกให้กับฝ่ายธรรมะแต่ปุ๊กฮุยมาช่วยนางไว้ได้ก่อนนางบอกว่าเซียวเจียวหรือหญิงสาวที่พามาด้วยนั้นนางไม่น่าจะเป็นไส้ศึกอย่างที่เอี้ยเซียวคิดนางบอกพ่อนางว่าต้องสืบให้รู้ความจริงก่อนถึงค่อยกล่าวหากันเอี้ยเซียวบอกว่าเห็นนางทำตัวลับๆล่อๆที่ห้องของปุ๊กฮุยเขาเลยสงสัยและให้ปุ๊กฮุยใส่กุญแจมือและขังนางเอาไว้ในห้องซะก่อนตกดึกคืนนั้นตูยีนางได้คุยกับเตียบอกกี้เรื่องที่ซ่งแชจือนั้นมองจิวจี้เยียกด้วยสายตาและท่าทางที่คล้ายจะชอบนางถามว่าเตียบอกกี้นั้นหึงหวงจิวจี้เยียกใช่หรือไม่เขารีบปฏิเสธทันทีซึ่งแท้จริงแล้วก็อาจจะเป็นเช่นนั้นเตียบอกกี้เขาอาจจะแอบมีใจให้กับจิวจี้เยียกแล้วเรื่องราวในตอนเด็กก็ได้ปรากฏขึ้นมาในตอนที่ทั้งสองเคยอยู่และดูแลกันจนวันที่จากกันแล้วก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งดูเหมือนจิวจี้เยียกนางก็จะคิดถึงอดีตเช่นเดียวกันกับเขาด้วยในระหว่างที่ทุกคนหลับตูยีก็ชวนเตียบอกกี้หนีอีกครั้งแต่เขานั้นกลับยังปฏิเสธอยู่นางได้ถามว่าแท้จริงแล้วเขานั้นยังคิดถึงจิวจี้เยียกอยู่ใช่ไหมเขานั้นปฏิเสธแล้วเขาก็ยอมที่จะหนีไปกับนางแต่ไม่ทันได้หนีออกไปจากที่พักพวกเขาก็โดนจับได้โดยเต็งเมี่ยงกุลแล้วเรื่องราวก็จบในตอนที่17ความสามัคคีนั้นจะเกิดขึ้นได้ต้องมาจากคนที่คิดและเชื่อในสิ่งเดียวกันเหมือนกันและยอมรับในกฎเกณฑ์ที่ใช้ร่วมกันได้สังคมจึงมีกฎขึ้นมาเพื่อความสามัคคีและเป็นการกระทำให้เกิดผลต่อการพัฒนาคนและพัฒนาสังคมคนเพียงคนเดียวอาจจะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้แต่จะดีมากกว่าหากทุกๆคนช่วยเหลือกันเพราะแต่ละคนนั้นมีความรู้และความสามารถที่แตกต่างกัน พรรคเม้งก่าในเวลานี้มีภัยมาเยือน หากมีความสามัคคีกัน ก็จะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้แต่โดยดี หากมีสุขก็ต้องร่วมเสพ และเมื่อมีภัยมา มีทุกข์ก็ต้องร่วมกันต้านภัยนั้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนที่ 17 ของดาบมังกรหยกปี 2019 เตียบ่อกี้และตูยีทั้งสองคนจะหนีรอดไปจากศิษย์อาจารย์สำนักง้อไบได้หรือไม่ และจิวจี้เยียกจะรู้สึกกับเตียบ่อกี้อย่างไร วันเวลาที่เปลี่ยนไปจะทำให้ความรู้สึกของทั้งคู่เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ